รวมจะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับกับงานหนังแอคชั่นเรื่องนี้แต่ในทางกลับกัน จี ไอ Joe Rise of Cobra ในปี สองพันเก้า เรื่องนี้ก็ทำเงินไม่น้อยเลยครับถึงขนาดว่าได้สานต่อโปรเจกต์ในชื่อ จี ไอ Joe retaliation ที่กำลังจะฉายในปี สองพันสิบสาม นี่แหละครับประเด็นเรื่องความสำเร็จของหนังแอคชั่นอย่าง จี ไอ Joe นะครับที่เห็นได้ชัดๆก็คือเรื่องมาตรฐานในการผลิตนี่แหละครับอย่างเรื่อง ซี จี ในงานนี้ก็ไม่แพ้เรื่องไหนครับแน่นอนความอลังการของงานสร้างแบบนี้ใครเห็นมันก็ต้องอยากดูทั้งนั้นแหละครับแต่อีกด้านหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นต้นทุนหลักของการสร้างหนังชุด จี ไอ Joe นี้ก็คือ
G I. Joe.
ของเล่นนี่แหละครับเพราะนอกจากงานชุดของ
Because when all else fails,
เล่น จีไอ
we Joe.
Joe Rise of Cobra ที่ออกมาประกบกับหนังที่ฉายใน
Are you in?
ปีสองพันเก้า
You can join today at G I Joe dot com.
แล้ว จี ไอ Joe คือ หนึ่งชุดของเล่น
Figures and vehicles each sold separately.
สุดคลาสสิกจากบริษัท Hasbro ครับก็คล้ายๆกับ
Ask a parent before going online.
Transformer ที่มาจาก Hasbro เหมือนกันครับ
We get much from you, Sam.
This isn't my war.
I fear it soon will be.
หรืออย่างเกมกระดานที่ชื่อว่า Battleship
Yeah, now you're talking.
Electronic talking battleship and
ก็กลายเป็นหนังฟอร์มยักษ์อลังการมาแล้วครับ
Order and return to your ship.
แต่เรื่องราวของ จี ไอ Joe มันยาวนานยิ่งกว่านั้นครับ
Are you in? Cobra's evil empire is on the rise.
ย้อนกลับไปในอเมริกานะครับช่วงสมัย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับช่วงเวลานั้นอเมริกันยังครุกรุ่นกับเรื่องราวของสงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามเกาหลีที่เพิ่งจะจบลงนะครับหรือว่ากระแสของสงครามเวียดนามที่กำลังจะก่อตัวก็เริ่มต้นในช่วงเวลานี้แหละครับการกระตุ้นให้เด็กรุ่นใหม่รู้สึกฮึกเหิมอยากเป็นทหารเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นครับและจุดนี้แหละครับที่เป็นจุดกำเนิดของเล่นอย่าง จี ไอ Joe ครับง่ายๆครับอยากจะปลุกเร้าให้เด็กอยากเป็นทหารตั้งแต่เล็กแต่น้อยมันก็ต้องให้เล่นของเล่นที่เกี่ยวกับทหารครับ
G I. Joe attack! Boom, boom!
และหุ่นจำลองรูปทหารนี่แหละครับคือสิ่งที่บริษัทของเล่นอย่าง Hasbro ทำขึ้นมาตอบโจทย์ครับ
Terrific equipment to have a battle with.
ของเล่นที่ดอนลีวายผู้ให้กำเนิด จี ไอ Joe ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าเขาเริ่มต้นได้ไอเดียมาจาก หุ่นไม้นี่แหละครับประกอบกับความคิดที่ว่าจะเป็นยังไงนะถ้าเราจับชุดทหารไปใส่ให้ มัน
Military figures they had were these gigantic.
มันจะ มีหน้าตาออกมาเป็นยังไง
Within a few short weeks, the basic twelve inch plastic male figure
ส่วนเรื่องของชื่อนะครับทีแรกหุ่นทหารของ Hasbro ไม่ได้ใช้ชื่อว่า จี ไอ Joe นะครับเขาตั้งใจจะตั้งชื่อตามหน้าที่ครับอย่างเช่น Ace the Pilot
We should call him Ace the fighter pilot,
Rocky Marine
Rocky the Marine,
แต่หลังจากที่ผู้ผลิตได้เห็นหนัง
uh, Salty the Sailor.
เรื่องนี้ หนังสงครามสัญชาติอเมริกันจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่า Story of จี ไอ. Joe ครับหนังระดับชิงรางวัลออสการ์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับและเรื่องนี้แหละครับก็คือที่มาของชื่อ จี ไอ. Joe ครับ ซึ่งของเล่นชนิดนี้จาก Hasbro ก็ตามอย่างหนังโฆษณานี่แหละครับของเล่นชนิดนี้ผลิตขึ้นมาให้กับเด็กผู้ชายโดยเฉพาะครับแต่ด้วยวิธีการเล่นการแต่งตัวให้หุ่นการจัดท่าทางการสร้างเรื่องราวยังไงซะมันก็ดูจะใกล้เคียงกับ
My Barbie doll.
ของเล่นรุ่นพี่ที่ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ครับกับตุ๊กตาบาร์บี้นั่นเองฉะนั้นแล้วผมว่ามันเสี่ยงสุดๆเลยล่ะครับที่จะชวนให้เด็กผู้ชายเล่นตุ๊กตาแต่งตัวที่ดูคล้ายกับของเล่นของเด็กผู้หญิงแต่สุดท้ายปัญหานี้ก็ได้ทางออกที่ง่ายอย่างเหลือเชื่อครับ
All the gadgets, gal the doll.
คือถ้ากลัวเด็กผู้ชายไม่เล่นตุ๊กตาก็อย่าเรียกมันว่าตุ๊กตาก็สิ้นเรื่องครับณคศนั้น Hasbro จึงตัดสินใจไม่ใช้คำว่า doll หรือว่าตุ๊กตากับ จี ไอ. Joe ครับแต่เรียกมันว่า American Movable Fighting Man แทนครับ
Joe is G I. Joe.
และมันก็ได้ผลจริงๆครับ
G I. Joe, G I. Joe.
แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเดียวของ จี ไอ. Joe ณ จุดเริ่มต้นนะครับอีกหนึ่งปัญหาที่น่าปวดหัวไม่แพ้กันก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ครับ
On the land, on the sea, in the air.
ก็ด้วยหน้าตาของ จี ไอ. Joe ที่เลียนแบบคนธรรมดานี่แหละครับทำให้ไม่สามารถจดลิขสิทธิ์ได้เครื่องแบบทหารยิ่งแล้วใหญ่เลยครับกับเรื่องของการจดลิขสิทธิ์แต่ก็อีกนั่นแหละครับ Hasbro แก้ปัญหานี้ด้วยวิธีการที่ง่ายยังเหลือเชื่อเหมือนกันครับ เขาแก้ปัญหาด้วยนี่ครับแผลเป็นบนหน้านี่แหละครับที่ทำให้กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของ จี ไอ. Joe ทำนองที่ว่าถ้าของแท้จาก Hasbro มันต้องมีแผลเป็นอะไรทำนองนั้นแหละครับและมันก็กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของ จี ไอ. Joe ที่ติดไปจนถึงหน้าของ Channing Tatum ในหนัง จี ไอ. Joe เลยล่ะครับ ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ จี ไอ. Joe แจ้งเกิดได้สำเร็จอย่างรวดเร็วแต่สุดท้ายในช่วงปลายยุค หกสิบ ต่อกับต้นยุค เจ็ดสิบ นะครับช่วงสงครามเวียดนามนั่นแหละครับกระแสต่อต้านสงครามเริ่มคุกรุ่นในอเมริกาอย่างกว้างขวางนะครับอย่างที่เราเคยเห็นในฉากหนังเรื่อง Forrest Gump แบบนี้แหละครับยุคนั้นพอดิบพอดีเลยอย่างนี้ จี ไอ. Joe ที่ทำขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้เด็กอยากเป็นทหารมันก็ขัดกับกระแสสังคมสมัยนั้นสุดๆเลยล่ะครับทำให้ Hasbro ต้องปรับทิศปรับทางให้กับ จี ไอ. Joe ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
Find out at the training center. You climb Joe up the tower.
ในเมื่อรบไม่ได้ก็ผจญภัยมันไปเลยดีกว่าครับกับการออกของเล่นในชุด จี ไอ. Joe Adventure Team ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ งานนี้พอเริ่มผจญภัยไอเดียในการผลิตก็บรรเจิดแล้วครับมีทั้งเฮลิคอปเตอร์
You gotta get out!
มีทั้งฐานทัพ
All over the neighborhood, Adventure Team members and equipment arrive for the opening of G I. Joe headquarters. Flash, a radio message from the tower.
ยาวไปถึง จี ไอ โจ บนอวกาศนู่นเลยแหละครับ
Or to scoop, or use
เรียกว่าเป็นการแก้ไขสถานการณ์ไปพร้อมๆกับการเพิ่มลายผลิตภัณฑ์ไปในตัวแม่ฉลาดจริงๆครับ
Way to go, Joe.
G I. Joe Space-O-Matic from Hasbro.
ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไอการเปลี่ยนแปลงของเล่นทหารอย่าง จี ไอ โจ บิดให้มาเป็นเรื่องผจญภัยเนี่ยว่าเรื่องใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้ใหญ่กว่านั้นครับ
Attack cannon! Call in G I. Joe!
ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ จี ไอ โจ เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับกับการลดขนาดหุ่นของ จี ไอ โจ ให้เล็กลงมาครับกับ จี ไอ โจ ในชุด จี ไอ Joe A Real American Hero ชุดของเล่นที่มีการเขียนเรื่องเขียนราวประกอบอย่างชัดเจนครับมีพวกพระเอกมีตัวละครต่างๆและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ จี ไอ โจ ครั้งนี้ก็คือการตัดสินใจแทนที่จะมาโฟกัสเรื่องการเปลี่ยนชุดทหารแต่ไปเน้นเรื่องอุปกรณ์เสริมอย่างเต็มที่ครับ
Call in G I. Joe.
และในยุคสมัยนี้แหละครับที่เหล่าร้ายอย่าง Cobra ได้ถือกำเนิดขึ้นมา
Joe. Oh no, it's a trap!
ซึ่งว่าไปแล้วนะครับตัวละครจากภาพยนตร์เรื่อง จี ไอ โจ ที่เราเห็นในหน้าจอก็มาจากของเล่นยุคสมัยนี้เกือบจะทั้งนั้นครับ งานนี้มีความพยายามในการเสริมเรื่องราวให้แข็งแรงขึ้นถึงกับมีการทำ cartoon ประกอบขึ้นมาเลยนะครับ
We'll fight for freedom wherever there's trouble.
และยังย้ายไปเป็นวิดีโอเกมมาแล้วในเครื่อง Atari นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า จี ไอ Joe Cobra Strike หรือกระทั่งในกีฬามวยปล้ำ
I don't know what that
ก็ยังมีตัวละคร ที่ถอดแบบมา
fellow said there in all that different type of language, but he says it'll take more than a whistle to beat him.
จากของเล่นจี ไอ โจ ครับ เรียกว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคทองของของเล่น จี ไอ Joe ซึ่ง Hasbro ใช้แบรนด์ว่า จี ไอ Joe A Real American Hero แบรนด์นี้ไปจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หรือณวันที่ จี ไอ Joe มีอายุครบ สามสิบ ปีพอดิบพอดีนั่นแหละครับ
What did you say your unit was called? I didn't.
จนถึงวันนี้ของ เล่น จี ไอ Joe เปลี่ยนสถานะอีกครั้งนะครับกับการทำของเล่นซีรีส์ใหม่ขึ้นมาเพื่อสนับสนุนเวอร์ชั่นของ
Cobra's evil empire is on the rise. Equipped with the latest technology,
ภาพยนตร์ครับ
their Night Raven hunts from the air.
ตั้งแต่ Rise of Cobra
And there's only one team that can stop them. G I. Joe.
ไปจนถึง จี ไอ Joe Retaliation ภาคล่าสุดครับ
Because when all else fails...
I am here at the Toy Fair. We are unveiling all of our G I. Joe toys.
บอกแล้วครับถึง จี ไอ Joe จะไม่เด่นเรื่องกล่องเรื่องคำวิจารณ์แต่เรื่องรายได้กับยอดคนดูเนี่ย จี ไอ Joe ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับฉะนั้นณวันนี้ถ้าหนังไปได้ของเล่นก็คงขายดีไม่แพ้กันครับ ไม่ว่าความสำเร็จของ จี ไอ Joe Transformer ไปจนถึง Battleship มันคงพอจะตอบโจทย์ได้นะครับว่าไอโครงการสร้างสรรค์ของเล่นให้กลายเป็นภาพยนตร์ของบริษัท Hasbro นั้นมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสิ้นดีครับดังนั้นไม่พลาดแน่ครับที่ Hasbro จะต้องเดินตามถนนสายนี้ต่อครับกับการหยิบเอาของเล่นในสังกัดให้กลายร่างมาเป็นภาพยนตร์ตั้งแต่ของเล่นที่มีต้นแบบอย่าง จี ไอ Joe ตัวนี้มีชื่อว่า Action Man ครับ หรือกระทั่งเกมกระดานที่มีชื่อว่า Candyland ก็จะกลายเป็นหนังเหมือนกันครับ รวมทั้งตุ๊กตารุ่นเก่าตัวนี้ครับ Stretch Armstrong ที่ขายกันขึ้นมาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก
It's Kenner's new Stretch Monster.
Look out, Stretch Armstrong!
ฮีโร่ยืดได้หดได้ตัวนี้ก็กำลังจะกลายเป็นหนัง เหมือนกันครับ
Introducing super stretching superhero Stretch Armstrong. Yes, Stretch Armstrong, now stretching fun farther than ever before.
และทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของเหล่าของเล่นที่มาโลดแล่นอยู่บนจอภาพยนตร์ได้อย่างสวยงามครับสร้างฝันและจินตนาการจากเมื่อกว่า สี่สิบ ปีที่แล้วให้สมจริงสมจังที่สุดณพศนี้ครับ
For more than four years, G I.
โดยมีของเล่นอย่างจี ไอ โจเป็น
Joe won nearly every battle he faced.
หนึ่งในหัวขบวนที่มาพร้อมกับความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นจากการปรับตัวตามยุค
But in nineteen sixty-nine,
สมัยต่างๆครับเริ่มต้นจากการสร้างขึ้นเพื่อกระตุ้นให้
Joe took it on the chin. Like his comrades at arms,
เด็กอยากเป็นทหาร
G I. Joe, G I. Joe, fighting man from head to toe, on the land, on the sea, in the air.
G I. Joe attack!
เลี่ยงภาวะสงครามด้วยการหนีไปเป็นเวอร์ชั่นผจญภัยแล้วก็ปรับหน้าตาสร้างเรื่องสร้างราวตามสมัยนิยม จนล่าสุดเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ก็ขายดีไป
Toy Fair, we are unveiling all of our G I.
ทั้งคู่ครับ
Joe toys.
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าขายแบบครบวงจรจริงๆครับ